ก็ไปนำตัว
แล้วหายไปไหนมาครับเนี่ย
ขึ้นรถตู้
อืม
แล้วพาไปที่สภ.กกตูมเพราะชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้มาเดินอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยสองสามวันแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยโอ้โหขึ้นไปอยู่บนโน้นนะบนภูเขาแถวแถวละแวกภูเหล็กไฟ
ค่ะ
มีกระเป๋าเป้ ลักษณะแบบนี้นะมีสะพายด้วยมีถุงปุ๋ยกระสอบ
ใช่ค่ะข้าวของพะรุงพะรังอะค่ะแบกแบบเนี้ย
ครับ แต่บางส่วนมันก็ดูเหมือนกับเป็นของใช้ของเด็กๆอะไรพวกนี้ก็มียิ่งเปิดมาดูข้างในกระเป๋าในถุงกระสอบพวกนี้ มีหลักฐานต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับความคืบหน้าของผู้ชายคนนี้เนี่ยเดี๋ยวขยายเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนนี้คือภาพเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ตำรวจนำตัวชายคนนี้มาที่สภ.กกตูมนะฮะเพื่อมาสอบถามว่ามาจากไหนอะไรยังไงเร่ร่อนยังไงมาถึงบ้านกกอกแล้วมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคดีของน้องชมพู่ไหม แม้จะเพิ่งมีคนเห็นเขาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านี้ล่ะ นะเพราะว่าชาวบ้านหลายคนบอกว่าพื้นที่บ้านกกอกก็ยอมรับว่า ก็มีชายเร่ร่อนคนเร่ร่อนเนี่ยเข้ามากันบ่อยๆ
อืม
เข้ามาเขาก็อ่ะให้กันออกไปออกไปเดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาคนเก่าเข้ามาบางคนบอกผู้ชายคนนี้ปีที่แล้วก็มา
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะบอกว่าปีที่แล้วก็มาแต่ว่าไม่ได้แบบข้าวของพะรุงพะรังแบบนี้แล้วก็ดูดูเด็กกว่านี้ปีนี้แก่ขึ้น
ครับ ใช่ ถูกต้องแต่ผู้ชายคนนี้แม้จะดูเป็นคนเร่ร่อนอ่านะฮะเรื่องจิตใจต้องตรวจสอบกันอีกทีนึงเนี่ยแต่ทำไมเดินขึ้นภูเขาขึ้น ภูเหล็กไฟอะไรก็แล้วแต่ทำไมดูชำนาญจัง
ค่ะ
นะอ่าแล้วช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปหรือสิบเอ็ดพฤษภาคม เขามาหรือเปล่านี่นะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อวานนี่ก็มีการสอบถามกันนิดหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ออกจากกรุงเทพมานานแล้ว มาที่กี่วันเดือนไหนเนี่ย
พี่จะไปไหน
ไปก็ได้ก็จะไปข่าว
ไปไหน จะไปเขาวง
ครับ
แล้วหายไปไหนมาครับเนี่ย
แล้วไปนอนอยู่ไหนมาไปนอนอยู่ไหน
อันเขาไปนอนในภูเขา
ในภูเหรอ
ครับ
สรุปยืนยันไหมเคยมาที่นี่ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ กลัวไหมนี่
ก็นึกว่า
ฝั่งนี้นั่งฝั่งนี้
เป็น
กล้องกล้อง
เพราะว่าคนเพื่อนเขาอยากทราบคนยาก
สรุปจะไปหาใครพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ปิดตัวโอ้แต่แต่แต่
ความคืบหน้าของชายคนนี้เรามีให้แน่นอนนะครับวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับชายเร่ร่อนคนนี้นะครับตรวจสอบไปแล้วนะครับตำรวจสอบถามและชื่อนายสงบอายุห้าสิบหกปีเขาเป็นชาวสุรินทร์นะครับ มีคนไปพบที่เถียงนาของนายสมคิดซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่เถียงนานายสมคิดอยู่ใกล้ๆกับภูผาพางซึ่งอยู่ไม่ไกลจากภูเหล็กไฟ นายสงบเนี่ยบอกว่าเขาเดินมาจากบ้านกกตูมขึ้นภูเหล็กไฟแล้วก็ลงมาที่บ้านกกอกอ่าแต่เขาก็บอกไม่แน่ชัดอะ
อืม
ว่าเขามาทำไมจะไปไหนอะไรยังไงเขาบอกเขาก็ไปของเขาเรื่อย
ค่ะ
ตามสิ่งที่ได้ยินในหัวในหูอะไรของเขาอย่างเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับในถุงกระสอบปุ๋ยนะที่นายสงบถือมาเนี่ยหรือว่าในกระเป๋าเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะเอาถุงกระสอบก่อนนะครับถุงกระสอบปุ๋ยนะ มีเสื้อกันหนาวแบบมีหมวกคลุมสีแดงมีมุ้งสีเขียวมีเส้นผม มีกรรไกรมีมีด มีเครื่องรางลักษณะเหมือนกับเป็นกะลาสามรูสามตานะครับ ร้อยเชือกไว้ด้วย มีเงินด้วยนะเงินห้าร้อยบาทนะครับมีขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะมีกล้วยมีขวดน้ำพลาสติกแล้วก็มีขวดเครื่องดื่มอีกนะครับ ส่วนในเป้กับกระเป๋าสะพายนะครับก็มีของอื่นๆอีกหลายอย่างนะหวีก็มีช้อนสแตนเลสก็มีกระเป๋าสตางค์ก็มีมีกระดาษเหมือนกับสมุดหรือว่ากระดาษโน้ตสมุดอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาเขียนด้วยลายมือลายมือนี่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ละนะ เหมือนกับเป็นคาถาหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีภาพของหญิงสาวในชุดเหมือนกับประกวดนางงาม
อืม
ในชุดว่ายน้ำ
ค่ะ
ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเขียนตามสิ่งที่ในหัวเขาบอกมา
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นคาถา แล้วก็ลายมือสวยเลยนะคะ
ใช่ เขามีคนบอกมาเวลาเขาเดินไปไหนมาไหนเขาก็จดจดจดเนี่ยนะฮะวันนี้เราแกะรอยให้นะครับ
ใช่
เรื่องของคำ พูดหรือว่าการเขียนออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับว่าจะเกี่ยวข้องเป็นคาถาอะไรหรือไม่อย่างไรท่านรอดูไปเรื่อยๆนะครับ เอาความคืบหน้าของนายสงบเนี่ยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายสงบ ไปส่งที่โรงพยาบาลมุกดาหารก่อนนะครับเพื่อให้ตรวจสอบอาการนะครับว่าตกลงแล้วเขาเป็นแค่คนเร่ร่อน หรือจะมีอาการลักษณะสติไม่สมประกอบจริงหรือไม่นะครับแล้วก็เก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของนายสงบเอาไว้แล้วนะฮะเพื่อตรวจเทียบเคียงกับคดีของน้องชมพู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมที่เจอใน ข้าวของสัมภาระของเขานะฮะแล้วก็เส้นผมของเขาเองด้วยกับเส้นผมในคดีน้องชมพู่
ค่ะ
ที่ศพของน้องชมพู่เนี่ยเส้นผมบางส่วนก็ถูกตัดไปนะ หลานชายนายสงบนะครับ ที่เราได้สอบถามข้อมูลไปบอกว่านายสงบเนี่ยเขาเดิมเนี่ยเป็นคนฉะเชิงเทรานะ แล้วก็ย้ายไปอยู่สุรินทร์นะไปทำไร่ทำสวน แต่ว่าพักหลังๆนายสงบเขามีอาการเหมือนกับอาการทางจิตประสาทเป็นโรคหูแว่วกลัวผู้กลัวคน บางทีก็มีอาการหลอนเหมือนกับได้ยินเสียงคนเนี่ยอยู่ในหูในหัวเขาตลอดเวลาเขาบอกว่าบางทีก็เป็นเสียงพระอินทร์
อืม
มาสั่งให้เขาทำนู่นนี่นั่นอันนี้หลานชายเขาบอกนะฮะบอกว่าให้ไปที่นั่นไปที่นี่พอเขาได้ยินปุ๊บเขาก็ทำตาม
ค่ะ
อ่าบางทีก็ไม่ทำตามแต่บางทีก็ทำตามเหมือนกับเนี่ยในสมุดเนี่ยเขาจดเต็มไปหมดเลย
ใช่
เขาบอกเขาได้ยินในหัวเขาก็จดจดจด
โอ้โฮ นี่ค่ะ
เนี่ย เย็นเมื่อวานนี้มีญาติพี่น้องที่รู้ข่าวฮะเขาก็เห็นข่าวทางโทรทัศน์นะเอาเอามาอยู่ที่นี่เหรอเขาก็มานะฮะมาที่สภ.กกตูมนะครับแต่ก็คลาดกันเพราะว่าตำรวจเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาลก่อนนะฮะอ่ะอันนี้คือความคืบหน้าของผู้ชายคนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คือทีมข่าวก็ไปคุยกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะก็ขอถามถึงสองคนล่าสุดไม่ได้จะไปปรักปรำเขาว่าเขาจะไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แต่แค่อยากไปถามหมอปลาว่าสัมผัสอะไรพิเศษได้บ้างไหม
ครับ อืม
ก็คือชายเร่ร่อนคนนี้ค่ะลุงสงบเนี่ย เขาไม่ใช่คนบ้านะคือบ้าถึงขั้นกินของบูดของเน่าอ่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องการเขียนอะไรในกระดาษในหนังสือเนี่ยเป็นอักขระเป็นอะไรเนี่ยหมอปลาบอกว่าไม่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นแต่คาดว่า ลุงคนนี้ที่เป็นชายเร่ร่อนอาจจะเคยทำอะไรสักอย่างเช่นเสพสารเสพติดพอเลิกก็จะมีอาการหลอนหูแว่วเพ้อฝันคิดไปเองต่างๆนานาลักษณะแบบนี้และที่หมอปลาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกี่ยวข้องกับชายเร่ร่อนคนนี้นะ
ครับ
สมมุตินะสมมติสมมติว่าชายเร่ร่อนคนนี้ไปอุ้มน้องชมพู่ออกมา
ครับ
เด็กร้องแน่นอนดูจากสภาพการแต่งตัวแล้วเด็กไม่รู้จักน้องต้องร้องแน่ผู้ต้องหาคดีครั้งเก่าคดีอนาจารเด็กหญิงวัยห้าขวบหมอปลาบอกว่าไม่เคยเจอ
อืม ครับ
ก็ไม่ขอออกความคิด
เดี๋ยวท่านรอติดตามนะดูเรื่องนายนรินทร์ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับนายน
คดีอนาจารเด็กหญิงวัยห้าขวบคดีครั้งเก่าเนี่ยมันมีผมของลุงสงบเป็นสีดอกเลาสีเทาๆผมขาวแล้วแต่ผมที่อยู่ในกระสอบของลุงสงบเป็นสีดำ
ครับ
เรื่องนี้แม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าถามเรื่องผมนะ
อ่า
ผมที่อยู่ในกระสอบของลุงสงบไม่น่าจะใช่เส้นผมของน้องชมพู่ แต่แม่ก็แค่สงสัยว่าทำไมเขาต้องเก็บผมเอาไว้ เพราะถ้าเก็บไว้แบบเยอะๆพอจะเข้าใจได้แต่นี่เป็นเศษผมแค่ไม่เท่าไหร่
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้ทำไม
แต่อย่างนี้น่าจะเป็นเส้นผู้ชายเนาะเส้นเล็กๆอย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่คิดว่าเป็นเส้นผมน้องนะแต่แม่สงสัยว่าเหมือนเศษผมมันอะ
อืมอืม
แล้วเขาเขาเก็บไว้ทำอะไร
อืม อืม
ก็อย่างมีที่ที่ยายของแม่นะ แกตัดผมแล้วก็จะเก็บไว้ทั้งกำเลยแล้วก็มัดไว้
อืม
ใส่ถุงไว้
อืม
แต่อันนี้มัน เขาเก็บไว้ทำไมมันเหมือนเศษผมน่ะ
อืมอืม ผมอย่างนี้ ที่ดูเนี่ยลักษณะ เส้นเนี่ยคล้ายๆกับผมของ ของเด็กไหมหรือว่า
ถ้า ถ้าแม่ไม่ได้เห็นจากรูปคือถ้ามันเป็นเส้นบางๆมัน ผมน้องจะเป็นเส้นบางๆค่ะอ่อนๆแต่เส้นสั้นๆนี่คือมันเหมือนผมผู้ชายผมผู้ใหญ่ที่แบบว่าเส้นสั้นๆดำๆหนา
อืม อืมอืม อืมอืม แต่เส้นอย่างนี้ก็คือคล้ายๆอยู่นะ
ๆค่ะเส้นเส้นยาวๆนี่จะคล้ายอยู่ค่ะ
อืมแต่เบื้องต้นในส่วนของลุงสงบชายเร่ร่อนนี้นะคะ
ครับ
ก็พมรับตัวไปส่งไปโรงพยาบาลไปตรวจดูอาการว่ามีอาการทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่ายังไม่ได้มีการเชื่อมโยงอะไรกับคดีของน้องชมพู่นะคะเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในเบื้องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อืม
ดี เอ็น เอ ของชายเร่ร่อนคนนี้ด้วย ส่วนประเด็นเรื่องของนายนรินทร์ที่มีคนไปเจอจักรยานอยู่ที่สวนยางใกล้ๆบ้านตั้งแต่
ครับ